สวัสดีจ้าพบพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะในช่องแอ้พาทำพากินมื้อนี้พามากิน หมูลวกจ้ะ มีตับลวกแน่นึงจ้ะ มีข้าวเจ้าด้วยจ้ะ มาเด้อจ้ะ มีน้ำซุปจ้ะมีน้ำซุปหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะ มาเด้อจ้ะมากินนำกันแซ่บๆหลังจาก ออกจากโรงพยาบาลจ้ะ <laughs> มาเด้อจ้ะจะสิแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวนี้กินหยังก็บ่แซ่บจ้ะ แต่พ่อเขาว่าคนไข้เนาะจ้ะ <laughs> มาเด้อจ้ะคนป่วยนี่ล่ะจ้ะ เอาตับนะจ้ะตับลวก ตับหมูลวกจ้ะ มีไก่หน่อยหนึ่งจ้ะ ไปตลาดมา ตัวน้ำซุปก่อน เออน้ำซุปฮ้อนๆจ้ะ เด้อจ้ะ กินหยังกับปากเปล่าๆบ่ได้แซ่บจ้ะ ยังบ่ทันได้หายดีจ้ะ จะออกโรงพยาบาลเลยสองสามมื้อเลยจ้ะ ย้านพี่ย้านน้องหายเนาะจ้ะ ก็เลยอืมพอเฮ็ดได้แล้วนะ <laughs> ก็เลยมาเฮ็ดจ้ะ เปิดแก้วก่อนจ้ะ <laughs> มันมีข้าวเหนียวจ้ะไม่ได้นึ่ง มาเด้อจ้า เอาน้ำซุปก่อน น้ำซุปฮ้อนๆจ้ะ อืม ไม่จ้ะ บ่รู้สิเฮ็ดอิหยังกิน นอนไปไสก็บ่ได้จ้ะ เดี๋ยวก่อน เนี่ยเทเขาลงนี่เลยจ้ะ <laughs> เด้อจ้ะ อนุญาตใส่มือเด้อ ไก่ก่อน จ้ะ ไก่ทอดซื้อมาจ้ะ น้ำจิ้มไก่ อืม เฮ้ จังใส่ดอกอาเทใส่ถ้วยเก่านี่แหละจ้ะ ห้าแซ่บ <laughs> กินหนังๆกรอบๆนี่แหละจ้ะ สิกรอบบ่น้อ <laughs> ซื้อจ้ะซื้อ แซ่บไปด้วยจ้ะ มันออกหวานๆเนาะ น้ำจิ้มออกหวานๆน้ำจิ้มไก่อ่ะ แซ่บจ้ะ อาทิตย์เพิ่นนะเนี่ย ประมาณ สี่โมงแลงห้าโมงแลงเลยจ้ะ ก็ลุกบ่ขึ้นจ้ะ เอาสิเฮ็ดแต่เว้นเหรอจ้ะจะมาสองจ้ะ ตับ ลุกบ่ขึ้นเลยจ้ะ ลุก ใครตัวเดี๋ยวมานั่งเว้าแบะๆอยู่เนี่ย เกือบตาย บ่ฮู้เลยจ้ะว่าเจ้าของเป็นไทรอยด์ บ่เคยฮู้เลย แต่ว่าเมื่อยน่ะมีจ้ะ เมื่อยหันใจบ่อิ่ม มาเป็นพักหนึ่งแล้วจ้ะ โดนเติบไปจ้ะ <laughs> โดนเติบเลยจ้ะ สังเกตเจ้าของอยู่จ้า แต่บ่ได้ไปตรวจไงจ้ะ บ่ได้ไปตรวจว่าเจ้าของเป็นหยัง ขอตรวจนำอสมที่เขามาตรวจผู้เฒ่าอยู่บ้านจ้ะ ความดันขึ้น อืมความดันก็ขึ้น ก็ปกติบ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะเมื่อย เป็นวินๆแหน่เลยจ้ะ มื้อนั้น บ่เป็นหยังอะ ไปหาเห็ดเส หมูลวกจ้ะ บอกฮอดไสอ่ะ อ๋อ ไปหาเห็ดเถอะ กลับมา อยากกินอ่ะ ก้อยมะนาวจ้ะ เลยไปซื้อ สั่งปกติเขาบ่เฮ็ดให้ ก็เลยว่าขอเฮ็ดส้มๆไปแล้วบ่ข้อยอยากข้อยเป็นอิหยังข้อยคืออยากข้อยวินมองๆแมงๆให้เขาเจ้าเฮ็ดให้จ้ะ แล้วอื้อเฮ็ดก็เฮ็ด มากิน ตัดต่อคลิป เรียบร้อย อืมคือเป็น มันจะวูบ ข้าวหายาดม เอาไว้แบบ บ่รู้สึกตัวเลย รู้สึกตัวเลยจ้ะ หัวใจสั่น ผู้อย่างชื่ออยู่โรงพยาบาล อย่างโตบ่อยู่เลยจ้ะ อยู่โรงพยาบาล ส่วน จะสายหยังเป็นสายหยังจ้ะ นุ่มเหมือนยัง จน เขาเจ้าก็สิว่าเอาบ่ได้แล้วเนาะ ยังได้ส่งละเอียดเนาะจ้ะ ก็สิว่าเจ้าของเป็นแห้งแล้วล่ะ <laughs> เป็นหัวละเอียด มันหายใจบ่ได้เลย มัน นี่ไง เราไม่ถูก อืม แต่มัก <coughs> ตายตรงนี้เองเนี่ย ไปหัวเลยเอฟ หมอว่าสิทางคอให้หายใจ มันต้อง มันข้างจะขวางจะทางคอจ้ะ ตอนนั้นมันมีความรู้สึกอยู่ ให้บอกหมอว่า ซ้อมมาก่อน บ่อยากบ่อยากเฮ็ดนะจ๊ะบ่อยากทำ เอ้าขณะนั้นน่ะหัวใจมันอยู่ แม้จะลุกขึ้นเตียงที่เขาเจ้าจะจะเปลี่ยนชุดให้อ่ะ ก็รู้สึกอยู่แต่ว่า หันใจบ่ได้ ลง บ่ยอมเฮ็ด บ่ยอมให้ทางคอจ้ะ ย้าน จน หมอว่าสิเอิ้น ญาติมาถาม เว้าจ้องเขาเว้าถามต่อหน้าเฮาเนาะ แจ้งว่าดื้อๆๆๆๆแล้วข่อย ย้านเนาะ อืมก็เลย บ่ได้เนี่ยได้ ออกซิเจนเอาเฉยๆ อืม ให้ใช้ออกซิเจนเอาเฉยๆจ้ะ เป็นยังบุญเด้จ้ะเนาะ แต่มานั่ง เว้าอยู่นี่ นี่แต่ละมันแย่ตัวเนาะจ้ะ ประโยคบอกแล้วนะจ้าเว้าสู่ฟัง ว่าเจ้าของเป็นหยังเป็นหยังแน่เนาะจ้ะ บ่ได้เป็นน้ำกินน่ะนะ อันหยังก็ ลาบอัน มะนาวโอ๊ยสมอง เลยเป็นน้ำลาบมะนาวเลยจ้าก้อยมะนาว ไทรอยด์เป็นพิษบ่เคยตรวจบ่เคยหยังจ้ะบ่รู้ว่าเจ้าของเป็น เออจ้ะ ละจ้าอย่า แบบเว้าอย่าให้ประมาทกับชีวิตเจ้าของเนาะจ้ะ ให้เบิ่งเจ้าของดีๆ <laughs> เดี๋ยวความประมาทเลินเล่อเจ้าของจ้ะ บ่อยากไปตรวจดอกจ้ะบ่อยากไปหาหมอ เป็นหยังยังบ่อยากไป ไปหาหมอแต่เดียวก็ใช้เวลาโดนจ้ะ นอกจากเราไปคลินิกเอา ว่า จั่งเราเรายุ่งยากหลายอย่างเนาะ บ่แม่นจำเป็นอีหลีก็บ่อยากไปหาหมอ <laughs> เว้าสู่ฟังจ้า กินไปนำเว้าไปนำ ห่ามันแซ่บ กินบ่เบิดดอกเด้อจ้า เด้อจ้า เด้อจ้า จักสิเฮ็ดหยังกินจ้ะ กินหยังก็บ่แซ่บ แม้แต่น้ำจ้ะ สดร้อนๆลองคอ ลองคอเปล่าวะ <laughs> ลองคอจ้า รถก็จะว่าแล่นหลายครั้งเนาะจ้ะ วันนี้เป็นมื้อตลาดนัดซะแล้ว ขออภัยเด้อจ้ะ มีเสียงรถรบกวนหู <laughs> มันอยู่ไกลถนนจ้ะ จนรถบัส สอยเถิบเฮียนไปจ้ะ เฮือนอิหยังอะ มันมุกเถิบเขาเอิ้นเถิบคนอีสานเอิ้นเถิบ เถิบเฮียนจ้ะ ว่าเจ้าของสิบ่ซวยตั้งแต่รถ สอยเอาเฮียนไปแล้วจ้ะ ยังมาก็เป็นอีกอยู่ เพราะมัน ถ้ารถบ่สอยเฮียนไปนี่คือสิตายเลยเนาะจ้ะ คือสิบ่ยังเป็นคนมานั่งเว้าอยู่นี่ดอกจ้ะ <laughs> เรามาลุ้น ชวนแฟนไปตลาด ไปหาใส่ตันมากินกัน อยากกินใส่ตัน อยากกินยังไงจ้ะ แต่ว่ากินแล้วบ่แซ่บจ้ะ บ่มี บ่หมายความว่าบ่มีรสมีสารเลย กินบ่แซ่บ มีแตงโมนำจ้ะ มันหวานนี่มักคักดอกจ้า แล้วก็ไอเนี่ย ซื้อมาจ้ะ ข้าวโพดอบเนยจ้ะ คิดอยากไหมจ้ะถ้าไปเป็นนั่น หากสุแนวจ้ะ <laughs> เขาเจ้าถาม กลางเว้นก็กินอ่ะ ส้ม อยากหลาย ให้แม่กับน้องไปหาเอ่อ กระทกโลก <laughs> มาให้กิน เจ้าของไปบ่ได้จ้ะ หามาให้กินแน่ <laughs> ต่อนี้ ข้าวโพดอบเนยจ้า มาเด้อจ้ามากินน้ำกันเลี้ยงไว้หุยหอมหอม เสียบของข้าวเจ้าอยู่ มาเด้อจ้า อืม ก็เป็นส่วนผมด้วยจ้ะ <laughs> อันนั้นมัน ไม่ครับผม ตัวเด้อจ้า หมอยครับผม ตัวเด้อจ้าเว่ามันน่าเกลียด อืม แซ่บอยู่ ซื้อมายี่สิบบาท ถ้วยเนี่ยยี่สิบ ขอบคุณจ้าที่รับเบิ่งรับชมนะจ้าบ๊ายบาย